สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะโบก็จะมาสอนถักดอกคาร์เนชั่นในอีกเวอร์ชันหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดอกคาร์เนชั่นเหมือนเดิม แต่จะถักเพิ่ม เพิ่มแถวแถวที่สองนะคะ มันจะทำให้มีกลีบดอกเพิ่มขึ้นนะคะ มันจะฟูขึ้นนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ โดยสีที่ใช้วันนี้จะเป็นสีขาวไหมสหสินนะคะ แล้วก็สีชมพู จะเป็นไหม shiny เส้นอ้วนยี่สิบนะคะ เข็มนะคะ เข็มวันนี้จะใช้เข็มเบอร์ หนึ่งจุดเจ็ดห้า มิลนะคะ โอเค เดี๋ยวมาเรามาเริ่มถักกันเลยนะคะ เริ่มต้นโดยถักโซ่ ขึ้นโซ่แปดครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ แล้วก็มาถักเชื่อม ถักเชื่อมที่หลักนี้นะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว ต่อไปเราก็จะมาถัก X นะคะ ยี่สิบ ครั้ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ ก็ถักไปเรื่อยๆจนครบ ยี่สิบ ครั้งนะคะ ค่ะ ก็ถักได้ ยี่สิบ x ยี่สิบ ครั้งนะคะ ต่อไปเราก็จะถักเชื่อมนะคะ ในหลักแรกนี้นะคะ นี่นะคะ ในหลักแรก ถักเชื่อม แล้วก็ขึ้นโซ่หนึ่งครั้ง แถวต่อไปก็ถักโซ่สามครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ แล้วก็ถัก X ลงในช่องถัดไปช่องนี้นะคะ ถัก X นะคะ หนึ่ง สอง สาม ถัก X ในช่องถัดไป หนึ่ง สอง สาม นะคะ ลง X ในช่องถัดไปนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม ลง X ในช่องถัดไป ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ทำต่อไปจนจบแถวนี้นะคะ นี่นะคะ เมื่อถักจบแถว เราก็จะมาถักเชื่อมในหลักโซ่แรกนะคะ นี่นะคะ ถักโซ่แรก ถักเชื่อมแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ถัก X ลงในช่องนี้นะคะ ต่อไปก็ขึ้นโซ่สี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ แล้วก็ถักโซ่อีกหนึ่งครั้งเป็นโซ่ขั้นนะคะ แล้วก็ถักข้อสองข้อหรือ triple crochet นะคะ อีกสี่ครั้งลงในช่องเดียวกันนี้นะคะ ถักโซ่เสร็จแล้วก็ถักโซ่ขั้นหนึ่ง ขั้นหนึ่ง แล้วก็ถักโซ่ขั้น นี้นะคะ มันก็จะได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ห้าหลักในช่องเดียวกันนี้นะคะ แล้วก็ถักในช่องถัดไปก็ถักเหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถัดในช่องถัดไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะ ก็ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆจนจนจบแถวนะคะ ต่อไปเราก็จะมาถักเชื่อมนะคะ ถักเชื่อมเราจะถักในโซ่หลักที่สี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ เราจะเชื่อมในหลักนี้ เชื่อมเสร็จ แล้วเราก็จะเปลี่ยนสี เปลี่ยนสีนะคะ แล้วก็ขึ้นโซ่หนึ่งครั้ง แล้วก็ถักโซ่อีกสี่ครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะถัก X นะคะ ลงในช่องถัดไปนี้นะคะ ขึ้นโซ่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ถัก X ลงในช่องถัดไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ถัก X ในช่องถัดไป หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่นะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะถักไปเรื่อยๆจนจบแถวนะคะ ค่ะ เมื่อถักจบแถวนะคะ เราก็จะมาเชื่อมที่โซ่หนึ่งนะคะ โซ่แรกนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ถักอีกรอบหนึ่ง จากนั้นเราก็ตัดไหมแล้วก็เก็บไหม เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้ดอกไม้สีสวยแบบนี้นะคะ จะมีสองแบบสองสีสองสไตล์นะคะ โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้ติดตามคลิปใหม่ๆถัดไปนะคะ วันนี้ก็พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ